สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่หนึ่งเมษายนพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวันนี้จะเป็นคนที่เด่นชัดอีกคนหนึ่งคือแซมสันแซมสันเกิดจากคุณพ่อมาโนอากับคุณแม่ที่เป็นหมันและทูตของพระเจ้าก็มาปรากฏกับเขาบอกว่านางจะตั้งครรภ์และเตรียมตัวชีวิตของเด็กคนนี้ไว้เพื่อเขาจะเป็นนาสีหรือคนที่ตั้งไว้สำหรับพระเจ้ามีหลายข้อที่เป็นข้อห้ามไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้ามแตะต้องศพห้ามกินเหล้าห้ามตัดผมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เตรียมไว้สำหรับแซมสันนั้นแซมสันถูกเตรียมชีวิตมาเป็นอย่างดี และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง มาโนอาอธิษฐานกับพระเจ้าขอให้ทูตของพระเจ้ามาปรากฏให้เขาได้พบเจอด้วยและสอนเขาว่าจะเลี้ยงลูกอย่างไร นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญเราในฐานะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ทั้ง ฝ่ายลูก ฝ่ายร่างกายหรือลูกฝ่ายวิญญาณเราต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการเลี้ยงดูเขา นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ